เฮ้ยสามชาเฮ้ยสามชาสามชาเฮ้ยสามชา เฮ้ยสามชาเฮ้ยสามชา
นี่คือต้องดันนะครับ
นาทีนาทีชีวิต แหละ
รอดรอด
เลยรอด
รอด รอดรอดแล้วครับจังหวะนี้คือรอดแล้ว
จะไปขึ้นยังไงทีเนี้ย
เดี๋ยวถอยมาถอยมา นี่อีกคันหนึ่งครับดูจะรอดหรือไม่รอด
นั่งส่งดุลกันมาอยู่มั้ง
เหรออ๋อ
ต้องมาทางข้างนี้ เราว่าไม่รอด
มาช้าก็เหมือนจะช้าเกินไปนะ
เบี่ยงมาแล้วโอเค ยาวเลย เราบอกแล้ว ปิ้น
ต้องไม่กักอ่ะ ติดเนินติดเนิน
ถอยหลังไปหน่อยแล้วไอ้นี่แล้วเดินหน้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เป็นหลุมแล้ว
หลุม ถอยไปนู่นเลยถอยยาวเลยนู่น มาแรงๆเลย มันมันพลาดตอนหักเลี้ยวอ่ะ ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รถเรามันก็
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
ต้องวิ่งมา เราลงก่อน
มัน มันยังเลี้ยวไม่ได้มันต้องไปตรงๆก่อน นะครับจังหวะนี้ โอ้โหไปจนได้ครับ เออมันต้องไปตามทางก่อนอะ ตอนนี้เรากำลังจะออกจาก เขาเรียกว่าอะไรครับ
Camping Hill
Camping Hill ครับเส้นทาง
คาเฟ่
คือตอนนี้ดิฟดิฟดิฟจัดจัดเลยอะ
ก็ใช่อยู่อะ แต่กล้องมือแต่กล้องมือสั่นนิดหน่อยอะ
ไหลอะตอนนี้คือแบบ
ล้อปลบ
แบบ
ขึ้นลำขึ้นลำบากมากเลยอะ
ต้องแบบถ้ามีคนไปถ่ายข้างล่างด้วยจะเห็นว่าล้อเป็นแบบ ลื่นนะไม่สามารถคุมทิศทางได้
เอาไหมล่ะเดี๋ยวไปถ่ายข้างล่าง
ตอนนี้ก็พ้นมาแล้วจุดแรก ส่วนใหญ่จะเจอปัญหาตรงที่ว่ามันเป็นหุบลงมา จะมีน้ำขัง จากแหล่งกำเนิดน้ำจากที่ไหนไม่รู้มันเหมือนว่ามันไหลมาตลอดเวลา
แบบเอารถวิ่งหยุดแล้วก็วิ่ง
เป็นไง
เฮ้ยมีอะไรติดกระจกอยู่อะ
อ๋อกิ่งไม้กิ่งไม้มันไม่เป็นไรครับมันเป็นกิ่งไม้
เฮ้ยทำไมมันเหมือนงูจังอะ
คือกิ่งไม้
เอ้ยเหมือนงู
ดูนะดูเลนไว้ดีนะ ตัวนี้ก็คือจะถ่ายไปแบบยาวๆนะ
อ่ะ เอ้ย
ตากล้องตกตายไปแล้วหนึ่ง
ครับกล้องสะดุดเหตุ ขนาดพระเรานี่อยู่แบบ ผมเมนเทนความ
อืมสไปเดอร์แมน เดิน
ไปไปจังหวะนี้ก็คือน่าจะไปได้ปกติโอ้โห
ไปเดแมน เฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไป
ถ้าไม่ไม่มีมือบังก็ ก็ขอไว้ด้วยเพราะตากล้องถ่ายเก่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าใช้ได้ เห็นรูปก็จะใช้ได้มันสถานการณ์จริงมัน ยกเยกมากผมมีหมาหนึ่งตัวไม่ยอมหลบเราด้วย
ไม่หลุดด้วย
เพราะมันไม่อยากลง
เจอแล้วเจอแล้ว เจอน้ำขี้โคลนอีกแล้ว
เจอทางที่โคนนี่มันก็จะเป็นแบบ โอ้โห เห็นน้องเห็นเห็นคันหน้าไหมน้อง เห็นคันหน้าไหม
เพราะคณะพวกเราเอง
ใช่แต่ว่าดูการขึ้นของเขาอันนั้นเป็นรถขับสองนะ
อันนี้คือรถคือรถขับหนึ่งเหรอ
รถขับสอง
เอาเหรอ
ขับสองเหมือนกันล้อหน้า
ของ ของเราคือรถขับหนึ่ง
อันนี้ขับสองเหมือนกันแต่ว่าเป็นล้อหน้ารถเก๋ง คนที่อยู่ในรถเราก็อาจจะไม่รู้ไง คนที่ดูอ่ะ
อ๋อเขาไม่เห็นรถเราไง
เขาไม่เห็นรถเราก็คิดว่าเออเราเป็นรถกระบะตามมาอย่างนี้เราเป็นรถเก๋งสภาพก็จะประมาณนี้ ก็ใส่ ดีสองนะ ดีสองก็ได้อะ รถเตี้ยๆนี่มันอาจจะติดท้องได้
อืมสันใหญ่เลยอะ
ไม่เป็นไรรถเรามีกัดสั่นปัดงูทิ้งไปแล้ว
เยี่ยม อะไรบอกว่าไปกิ่งไม้
เด็กเด็ก
ตอนนี้มีเด็กมีเด็ก
อ่า เอา
เฮ้ยสามชาเฮ้ยสามชาสามชาเฮ้ยสามชา เฮ้ยสามชาเฮ้ยสามชา
ได้แค่นี้ทำฉันได้แค่นี้
สามจ้ะ โอ้โหเด็กมารอสามจ้า
เด็ก TikTok ด้วย TikTok เขาถึงได้ยังไงเราใช้ True สัญญาณไม่มีเนี่ยแต่ว่าเด็กแบบนี้ใช้ เอ ไอ เอส แน่เลย เป็นเนี่ย
ดูดีๆก็เหมือนเด็กป่าใช่ใช่อะไรไม่รู้
เฮ้ยว่าเขา
อืม
เขาอยู่ในป่าไงเขาไม่ตั้งใจว่าเราเขาไม่รู้จะใช้ชื่อคำว่าอะไร
อ๋อ
อ่า
ใช่ไหมน้อง
ใช่
น้องดูบันได
ว้าบันไดขึ้นบ้านเขาจ้าอันนี้
โอ้โห
เป็นไง
จัง
เถื่อนจัดเลยอะ
ต้องเป็นคนที่มีกล้ามขา
ก็คือ คือในบ้านเราอะ คือต้องมีเนี่ย
อะไร
ส่วนที่แบบต้องย่อต้องย่ออะ
ต้มย่อ
อันนั้นแหละจะทำให้ขาเราแข็งแรง
ใช่ป่ะหรือว่าจะมาที่นี่ได้สบายใช่ป่ะ
ใช่ ใช่เราจะเดินละ
บ้านเราไม่มีอะดิ
เราจะเดินเราจะเดินรอบโลกภายในหนึ่งวิ
เดี๋ยวเดี๋ยวในในเลนนั้นมันเห็นอยู่เห็นยังเห็นอยู่ป่ะดูว่า
จะเห็นอยู่
เห็นแต่เครื่องเสียงระดับพรีเมียมของเรา เห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นทางปะ
เห็นทาง
เห็นทางนะ
อ๋อเห็นนะ
ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ตากล้องตากล้องไงนะ
ตากล้องมือใหม่
ตากล้องมือใหม่ตอนนี้มีรถสวนนะครับ
อ้าวถอยแล้วหนึ่ง
ซึ่งตอนนี้มันก็
หลบแล้วหนึ่งถอยแล้วหนึ่ง
หลบหลบแล้วหนึ่งหลบแล้วหนึ่ง หลบเยอะไม่ได้ด้วยรถกลัวรถจม
ขี่เต็ก
เฮ้ยอันนี้มันรถพื้นที่นี่นา
พื้นที่พื้นที่เขาทำได้อยู่ แต่เราล้อมันลงเลนไปแล้ว ตรงนี้จะมีอีกช่วงหนึ่งที่ต้องระวังครับ เพราะว่ามันเป็นแบบร่องน้ำแล้ว บางครั้งใต้ท้องเรามันจะไป รูดไหมต้องคล่อมอย่างนั้นต้องคล่อมอย่างนั้นน่ะต้องวิ่งคล่อมอย่างนั้นน่ะ
ที่มา ที่มานี่คือที่แรกเลยนะที่เราเจอใช่ไหม
อะไรนะ
อันนี้คือที่แรกใช่ไหมตรงน้ำน้ำตรงเนี้ยคือที่แรกที่เราเจอใช่ไหม
ใช่ใช่
งั้นแสดงว่าเราก็ใกล้จะไปถึง
ทางปกติ
ใช่
อันนี้เราต้องไต่เนี่ยไต่ร่องน้ำเนี่ยร่องเนี้ยถ้าเป็นรถเก๋งอะ
เพื่อ
วิ่งมาตรงกลางมันอาจจะ ไม่ได้เพราะว่ามันจะมีจังหวะที่ว่าน้ำไหลผ่านเนี่ยไหลผ่านอย่างเนี้ย
มันเป็นร่องอะเป็นร่อง
เออหน้ามันจะทิ่มไปถ้าเป็นชนหน้าแบบเตี้ยๆมันอาจจะแตกได้ ต้องดูร่องดีๆหน่อยแต่ว่าก็พอไปได้แหละ ลึกไปลึกไป
อืมคิ้วหนาแก้มแดง ปากแดง
นี่น่าเป็นดาว TikTok แน่ๆแถวนี้ดาว TikTok เยอะ
อาจจะมีสามชาติก็ได้
อ่ายังไม่มาแล้วตอนนี้ใกล้ละก็ใกล้ละ ก็มีประมาณนี้แล้วก็ข้างนอก
ก็ทำปกติ
ก็ทางปกติก็ทางปกติเมื่อวานเขาบอกว่าประมาณกี่โลไม่รู้ กี่ร้อยเมตร
สามร้อยมั้ง
สามร้อยเมตร
สามร้อย
สามร้อยเมตรนี่จะไปทางแฉะๆอย่างนี้รถใครเลอะๆเอ้ยรถใครสะอาดสะอาดก็
ก็เลอะ
อย่าหามา
ก็เลอะไง
ก็เลอะ
เออก็แค่นั้นแหละ
เลอะคิดว่าเกิดจะมาจะมาหล่อเท่ที่นี่คือไม่ ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่หล่อเท่
ที่นี่คือความสกปรก ที่แท้จริง
จะถ่ายไปถึงตรงขอบทางเข้าเลย
ต้นไม้ตรงนี้ก็สูงอ่ะ
ทางดินทางดินทางดิน
ต้นไม้กี่ปีเนี่ย
ต้นไม้กี่ปีต้นน่าจะหลายปีมากอะดูดิสูงปี๊ดเลย
ทางดิน
ห้าแสนล้านภพห้าแสนล้านปี
เออก็จะก็จะปกติแล้ว
ใกล้ ใกล้ปกติแล้วเดี๋ยว
ตอนนี้เริ่มเป็นแบบลูกรังแล้ว
ยังมียังมีหุบนึงเหรอ อ๋อหุบนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัว
ไม่มีแล้วไอ้หมา ยา
ที่หุบนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวแล้ว
ก็จะถึงแล้ว
ใกล้ถึงทางปูนแล้ว นี่ถ่ายให้ดูรีวิวครบๆเผื่อใครกังวล
อีกสามสี่เมตรอ่ะ
ทำจริงไหม
เผื่อใครกังวล
หนึ่งสองห้าสี่สามสองหนึ่งเย้
เย
เย้้
พอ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 
แต่พอแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่